สวัสดี น่าจะเป็นวิดีโอที่จะยาวนะ <coughs> ผมก็เลยแนวนอนเลยนะครับ น่าจะลงแค่ YouTube นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอันนี้ผมได้มาฟรีนะครับ ได้มาฟรีไปเล่นเกม ในงาน แต่ผมได้มาฟรีนะครับ แล้วก็ <laughs> มันเป็นบอร์ดที่เอาไว้ดู ราคา Bitcoin Ripple คือตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็เป็น photo frame อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เนี่ย แต่ก่อนเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ปึ๊บ แล้วในงานไปเจอฝรั่งนะครับ ในบูธนะครับ เขาบอกว่า เฮ้ย อยู่ได้อะไรมา เราก็เลยบอกว่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เอาไว้ดูราคา Bitcoin นะ อะไรอย่างนี้ เขาก็มาดู เฮ้ย ไม่น่าใช่นะ มันน่าจะเป็นเครื่องขุดด้วยหรือเปล่า อ่ะ ผมก็ไม่น่าใช่มั้ง อ่ะ ก็เก็บไว้นะครับ กลับมาที่บ้านก็เซตนู่นเซตนี่ แล้วก็ดูราคา Bitcoin ได้ ดูราคาอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทได้ อะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่ก็ไม่ได้ใช้งานสักเท่าไหร่ ดูเวลาบ้างอะไรบ้างแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้ว เอ๊ะ เราก็เอ๊ะขึ้นมาว่า มีคนทักอย่างนี้นี่หว่า อ่ะ ผมก็เลยไปรื้อเว้ย รื้อเสร็จมี serial board อยู่ อ่ะ อ้าว ไอ้นี่มันคุ้นๆว่ะ นะครับ เพราะผมเคยทำเครื่องขุดอยู่นะครับ ก็เลยรื้อมา รื้อเสร็จปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ไปเจอในเน็ต เอ้ย ทำยังไงวะ เอ้ย น่าจะทำเป็น เครื่องขุดได้นะครับ แล้วก็ เมื่อเช้านะครับ ผมก็ทำวิดีโอไปว่า mission ของวันนี้ครับ ผมจะทำตัวเนี้ยให้มันเป็นเครื่องขุด นะครับ แล้วก็อันนี้ผมทดสอบแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่แล้วนะครับ ก็คือเดิมๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ สรุปนะครับ ไฟมันสะท้อนนะครับ <laughs> เห็นไหม ไม่ใช้เว้ย อันนี้เอาไว้ทำอะไรผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูข้อมูลข้างในก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ โอเค เสร็จแล้ว เทสแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบแล้ว ก็เลยจะมาทดลองดู เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ อันนี้ทดสอบก่อนนะครับ เพราะว่าผมต่อคอมอยู่นะครับ อันนี้แค่ ไฟนะครับ USB-C จึง นี่ครับ NerdMiner 2 NerdMiner 2 นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับ ดูเลยครับ แต่มันเป็นกิโล hash นะครับ 54 กิโล hash 55 กิโล hash ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เยี่ยมเลยครับ <laughs> เดี๋ยวดูไว้ เปิดทิ้งไว้นะครับ สักพักหนึ่งก่อน ผมไม่ได้เปิดนานขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้สัก นาที2นาทีแล้วกันเนาะ นะครับ โอเค เดี๋ยวระหว่างผมโชว์อยู่ เดี๋ยวผมขอคุยหน่อยนะ บอร์ดเนี้ยครับ ไม่มีขาตั้งนะ บอร์ดแล้วก็มีจอนะครับ ผมเช็คราคาแล้วนะครับ มีขายอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ราคา 500 กว่าบาท นะครับ 500 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจ แต่ 500 กว่าบาทเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะซอฟต์แวร์ install นะ คือไม่มี pre install ไว้นะครับ ก็น้องๆก็หา install เองได้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกอันนึงให้เลือกว่าให้ pre install NerdMiner 2 แต่อันนั้นอะไม่มีของแล้วมั้ง นะครับ ไม่มีของแล้ว ก็คือบอร์ดเดียวกันแหละ นะครับ มีบอร์ดน่าจะมีจอด้วยนะ 500 กว่าบาท ผมขอเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวรายงานให้ทราบแล้วกัน ถ้าใครสนใจนะครับ ถ้าไม่มีคอมเมนต์มาผมก็ผ่านๆไปนะครับ ผมก็จะไม่พูดอะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับอันนี้แล้วนะครับ <laughs> ผมจะมาคุยตอนน่าจะตอนที่ผมได้ บิตคอยน์นะครับ เจอบล็อกนะครับ <laughs> แต่โอ้โห ยากว่ะ ยาก ผมมีอีกเครื่องหนึ่ง มันเป็น Mega Hash นะ เอ้ย Mega หรือ Giga วะ ผมไม่แน่ใจมีอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าจะเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนั้นยังไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ได้มาฟรีๆก็เลย ดี ปล่อยไว้อย่างเงี้ย เปิดเครื่องไว้ นะครับ ให้มันรันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นละครับ ก็คุยมา 5 นาทีกว่าแล้วนะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละครับผม แล้วไว้เจอกัน โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย
Get up! Get up! Get up!